ครับสำหรับดินที่คุณครูให้ไปนะครับอ่าเป็นเป็นงาน ชิ้นที่หนึ่งเดี๋ยวครูจะอธิบายการทำก็คือครูอยากให้ทำเป็นลูกปัดมันจะมีอยู่สามขนาด ขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการปั้น อันดับแรก แล้วก็ ง่ายๆคลึงให้มัน ใส่มือให้มันกลมๆ อันนี้ ลูกใหญ่ แล้วก็เจาะรูเข้าไป โดยใช้ ไม้จิ้มฟัน นะครับ ไม้จิ้มฟันเจาะลงไปเลยถ้าเราปั้นเสร็จแล้วเราไม่เจาะ มันจะแข็ง แล้วดินมันก็จะเจาะยาก เมื่อเราเจาะเป็นรูอย่างนี้ มันก็จะเป็นเศษดินอยู่ปากรูมัน ก็ไม่เป็นไรรอให้มันแห้งเดี๋ยวเราค่อยเอากระดาษทรายที่ครูให้ไปชิ้นเล็กๆสี่เหลี่ยม ค่อยขัดมันขัดเบาๆไม่ต้องขัดแรง หมุนหมุนหมุนมันก็จะเป็นวงกลมเอง กลมแล้ว ก็เอา ไม้จิ้มฟันเจาะเข้าไป ให้นักเรียนทำมาให้ละเอียดสวยงาม เพราะเวลาเผา มันก็จะสวยแล้วก็จะลงสี รอให้มันแห้ง แล้วก็เอากระดาษทรายขัด เดี๋ยวครูจะนัดมาส่งครูประมาณ อีกสองอาทิตย์ ครับผม